อ่าสวัสดีครับ เอ็น พี Racing Shop นะครับ สาขาท่าตูม อ่า วันนี้ผมจะให้มาดูนะครับการ ขัดไฟหน้านะครับ ด้วยน้ำยาอ่าเคลือบ อ่าแลกเกอร์นะครับ อ่าตัวนี้เป็น Mitsubishi Triton นะครับ ไฟหน้ามีปัญหาก็คือโคมเหลืองครับ จากโรงงานเลยเนี่ยเอ่อไม่เคย ขัด แลกเกอร์ออกเลยนะครับ ก็คือมันรถมันสิบกว่าปีแล้วครับ อ่านะครับ เข้าสิบปีได้แล้วครับ ตัวนี้เข้าสิบปี อ่า น่าจะประมาณปีสองพัน เจนปีสองพันสิบสอง สองพันสิบห้านี่นะครับ อ่า มาดู อันนี้ก็คือเราใช้น้ำยา อ่า เคลือบแลกเกอร์ใช้ความร้อนนะครับ เราขัดกระดาษทรายสี่เบอร์นะ ใช้สี่เบอร์เลยนะครับ สี่เบอร์ เบอร์อะไรนั้นนะครับ อ่า ก็คือผมขัดจากหยาบไปละเอียดนะครับ อ่า ขัดจากหยาบไปละเอียด ละเอียดสุดของผมเนี่ยใช้เบอร์กระดาษทรายพันสองนะครับ แล้วก็ลดระดับลงมาครับ แปดร้อย หกร้อย อ่า แล้วก็กระดาษทรายหยาบนะครับ อ่า ก็ขัดให้จนแลกเกอร์สีเหลืองอ่ะ มันออกให้หมด ครับ แล้วถึงจะใช้กาความร้อนนะครับ ในการเคลือบ ขัดจนแบบให้โคมมันมัวเท่าไหร่ยิ่งดี ให้มันเป็นแบบละเอียดยิบเลยครับ ไม่ให้มีเส้นน่ะ อันนั้นน่ะยิ่งดี โคมมันจะใสเห็นไหมครับ พอเรา อ่า ใช้กาความร้อนเนี่ยด้วย อ่า ความร้อนที่เหมาะสมนะครับ อ่า แล้วก็ค่อยๆไล่ระดับไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับ อืม ครับ ครับ อ่า ถามว่ามันได้คุณภาพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหม นะครับ คืออย่างนี้ครับ อยู่ที่สภาพโคมไฟนะครับ อยู่ที่สภาพโคมไฟว่าโคมของลูกค้าเนี่ย อ่า มันได้กี่เปอร์เซ็นต์นะครับ มีโคมร้าวนะครับ เหลืองในระดับไหน เหลืองแบบ อ่า โดยธรรมชาติ โดยอายุการใช้งานนะครับ อย่างเงี้ย อืม ก็สามารถขัด คราบเหลืองออกได้หมดง่ายนะครับ แล้วก็ตัวน้ำยามันจะทำปฏิกิริยากับ กรอบโคมไฟได้ดีนะครับ เห็นไหมครับ อันเนี้ย อ่า ยังไม่ตั้งแต่ออก อ่า รถมาจากโรงงานยังไม่เคยทำนะครับ ยังไม่เคยได้ขัดเลยนะครับ คราบเหลืองออกเยอะมากนะครับ คันนี้ที่ผมขัด นะครับ เห็นไหมฮะ ก็ค่อยๆไล่เก็บความละเอียดไปนะครับ อ่า เรา สามารถลงซ้ำได้นะครับ รอบแรกเนี่ยเราอาจจะไม่เห็นรอยนะครับ แล้วก็พยายามมองมุมซ้ายมุมขวานะครับ อ่า แล้วเราก็ซ้ำน้ำยาเข้าไปอีกนะ อืม ก็ไล่อย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ก็คือยิ่งขัด ให้โคมนะครับ เป็นฝ้าเห็นไหมครับ อ่า นั่นนะครับ ไม่ต้องตกใจนะครับว่าโคมมันจะเสียหรือว่าโคมมันจะ อ่า เป็นรอยด่างนะครับ ที่สำคัญในการขัดเนี่ยเบอร์สุดท้ายอ่ะเบอร์พันเบอร์พันสองหรือใครจะละเอียดยิ่งกว่านี้ก็ได้ฮะ ขัดให้มันนวลๆนะครับ อ่าให้มันนวลๆยิ่งดีแบบให้เป็นฝ้าขึ้นเท่าไหร่ยิ่งยิ่งดีครับเพราะน้ำยาจะทำปฏิกิริยาค่อนข้างที่จะ ได้ประสิทธิภาพ มากนะครับอ่า ก็ค่อยๆไล่ไป นะครับ อืม เดี๋ยวจะมีอีกคันหนึ่งอีกคันหนึ่งเป็น Toyota Vigo อันเนี้ยมันจะมีทั้งโคมที่เป็นโคมร้าวด้วยนะครับ อืมจะเป็นโคมร้าวด้วยแล้วก็ อ่า Vigo เนี่ยทำรอบรอบสองนะครับทำไปทำครั้งแรกเนี่ยเมื่อปีที่แล้วได้ปีกว่าๆนะครับ อ่าแต่ตอนนั้นเนี่ย อ่า น้ำยายังลงไม่เต็มที่ยังขัดไม่ค่อย ละเอียดนะครับแล้วก็สภาพโคมก็ น่าจะสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ครับ แต่ Triton นี่ ได้ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ได้ความใสกลับคืนมาประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถือว่าเยอะนะกับการไปเปลี่ยนโคมใหม่หรือว่าการใช้น้ำยาเนี่ย เออพูดถึงการใช้น้ำยา น้ำยาเนี่ยมันใสก็จริงฮะช่วงแรกๆเป็นครีมเป็นอะไรอย่างเงี้ยครับก็แล้วแต่คุณภาพแล้วแต่ยี่ห้อบางบางยี่ห้อก็ ขัดไปก็ ใสครับใส บางยี่ห้อขัดไปก็ใสเหมือนกันครับแต่อาจจะอยู่ได้สักอาทิตย์สองอาทิตย์ก็ขุ่นก็มัวเหมือนเดิมนะครับยิ่งลูกค้าท่านไหนที่ใช้รถตากแดดมากๆเนี่ยตัวเนี้ย ถ้ายิ่งโดนน้ำยาที่แบบ คุณภาพต่ำๆเนี่ยโคมหนักกว่าเดิมอีกนะครับโคม เหลืองเลยทีนี้ นะครับขัดแทบจะไม่ออกแล้วทีนี้ครับ เพราะอะไรนะครับเพราะสาเหตุมาจากแลกเกอร์ของที่เขาเคลือบมาจากโรงงานน่ะมันหมดสภาพนะครับมันขึ้นอยู่กับการใช้งานด้วยว่าเราจอดรถตากแดด ประจำไหมนะครับเราใช้รถ เปิดไฟในตอนคืนเราใช้รถกลางคืนหรือกลางวันเยอะกว่ากันนะครับอืม ความร้อนมีผล กับโคมไฟนะครับและอย่างเช่นเรา ใช้รถในช่วงกลางคืนเปิดไฟบ่อยๆความร้อนนะครับมันก็จะทำให้ ไฟเหลืองง่ายนะครับ อ่า หรืออาจจะเกิดจากประเภทหลอดไฟ แอล อี ดี หลอดไฮโดรเจนนะครับไฮโดรเจนนี่ เป็นตัวที่ก่อความร้อนให้กับโคมไฟอยู่แล้วนะครับหรือ แอล อี ดี แอล อี ดี ก็จะลดลงมาหน่อยความร้อนแต่มันก็มีนะครับอืม หลอดไฟมันก็มีความร้อนหมดครับขึ้นอยู่กับอุณหภูมิแสงของแต่ละรุ่นนะครับอันนี้เป็น VIGO VIGO นะครับ VIGO ตัวเนี้ย ทำรอบสองนะครับครั้งแรกเนี่ยทำไปประมาณเมื่อปีกว่าๆนะครับอันนี้ก็ทำขัดใหม่นะครับ อืมก็เอาแลกเกอร์เก่าออกให้หมดเหมือนเดิมนะครับ ก็ยังใสเหมือนเดิมนะครับก็ยัง ก็ยังได้คุณภาพกลับมา เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ถ้า ประหยัดงบประหยัดเงินได้ กว่าไปซื้อโคมมาใหม่นะครับถ้า โคมยังดีโคมไม่แตกไม่ร้าวนะครับ โคมสภาพภายในไม่รั่วไม่ซึมก็ ทำวิธีนี้แหละครับ ประหยัดงบสุดนะครับไม่ต้องไปเปลี่ยนโคมใหม่นะครับ มันเป็นเพราะว่า โคมไฟเหลืองมาจากแลกเกอร์เก่าเนี่ยมันหมดสภาพแค่นั้นเองนะครับถ้าโคมไม่แตกไม่ร้าว น้ำไม่ซึมน้ำไม่รั่วนะครับมันก็ไม่ต้องไปเปลี่ยนนะครับก็ใช้วิธีนี้เอานะครับวิธีนี้เนี่ย ตัวนี้มันเป็นสาร เคลือบ ที่ ที่ มีคุณภาพ ค่อนข้างที่จะเทียบเท่ากับ ที่มาจากโรงงานเห็นไหมฮะมันจะใสแบบ มันไม่เหมือนกับใช้น้ำยาหรือว่าใช้ครีมขัดนะครับใช้ครีมขัดเนี่ยเรายิ่งใช้เยอะเท่าไหร่มันก็ยิ่งกัด ไอ้แลกเกอร์เก่าออกเยอะมากเท่านั้นนะครับ อืมแล้วมันก็มีแว็กเคลือบมาให้ก็ทำให้ไฟเงาได้เหมือนกันครับ วิธีไหนก็ได้ครับทำให้โคมไฟใสครับก็แล้วแต่งบนะครับ ก็แล้วแต่งบนะครับ อันนี้ เอามาให้ดูเป็นวิทยาทานนะครับว่าเราควรจะใช้ครีมขัดหรือว่าเราจะใช้กา ความร้อนเคลือบ แลกเกอร์โคมไฟนะครับ โคมไฟเหลืองเป็นเจอกันทุกคนเจอกันทุกคันนะครับ เหลืองมากเหลืองน้อยนะครับ จอดในร่มใช้รถไปนานๆก็เหลืองครับเพราะรถยังไงมันก็ต้องอยู่กลางแจ้งอยู่แล้วมันก็ต้องใช้อยู่แล้วนะครับ นะครับ อยู่ที่การดูแลบำรุงรักษาเนาะ ดูไป ตัวนี้นะครับก็ขัดให้ขุ่นให้มัวนะครับ ใจเย็นๆค่อยๆขัดไป ค่อยๆลงน้ำยาไปอ่าข้อควรระวังอย่า ให้น้ำยาหกใส่โคมไฟหรือจะให้ให้ปากปลายกาความร้อนไปโดนเวลา ลงน้ำยาเห็นไหมอย่าให้มันไปเป็นรอยนะถ้าโดนนี่เป็นรอยขีดเลยนะ อ่าต้องค่อยๆตัวนี้มันจะเป็นไอความร้อนนะครับเหมือนเราตั้งกาน้ำร้อนอ่ะแล้ว ไอระเหยมันก็จะออกมานะครับพยายามอย่าให้เข้าตาอย่าสูดดมโดยตรงนะครับเป็นไปได้ ใส่แมสปิดจมูกเวลาทำนะครับ ปลอดภัยสุดนะครับแล้วก็ใส่แว่นตานิดนึงกันก็ได้ครับเพราะว่าไอมันจะกระทบเข้าตานะครับเวลาทำพยายามทำในที่ลมไม่แรงเพราะไอ้น้ำยาตัวเนี้ยถ้ามีลมแรงมีฝุ่น ไม่ดีนะครับสำหรับวิธีนี้ ลมแรงเนี่ยไม่ดีครับเพราะลมเพราะตัวเนี้ยทิศทางลมลมต้องนิ่งลมต้องไม่มีได้ยิ่งดีและฝุ่นละอองก็ไม่ควรที่จะมี จะเป็นพื้นที่ปิดจะดีที่สุดนะครับอืม แล้วไฟท่านก็จะใส นะครับ เห็นไหม ช่วยได้เยอะนะครับถ้าเทียบจากที่ไฟโคมเหลืองนะ อืม นะครับ อืม ถามว่าราคาเท่าไหร่มันแล้วแต่รุ่นครับรถเก๋งรถกระบะ ครับสภาพโคมมันต้องให้ช่าง ประเมินครับว่าราคาเท่าไหร่นะครับ แต่ไม่เกินพันครับ ไม่ถึงครับ แบงค์พันมีทอน นะครับให้สอบถาม ผมหรือสอบถามที่ร้านดีกว่านะครับ ก็ เอ็น พี Racing Shop สาขาท่าตูมนะครับ ก็ ลองสอบถามดูครับรถเก๋งรถ กระบะราคาไม่เท่ากันนะครับเพราะน้ำยามันใช้ ขนาดปริมาณมากน้อยแล้วแต่หน้าโคมนะครับแล้วแต่ การ service นะครับไม่ถึงพันครับ ถ้าไปซื้อโคมใหม่ก็หลายพันบางโคมก็คู่เป็นหมื่นนะครับ ลองใช้วิธีนี้ดูนะครับ อ่าโอเคเดี๋ยว ก็จะหมดโคมแล้วเห็นไหมใสขึ้นเยอะเลยนะครับ เงาวับเลยเห็นไหม ถามว่าอยู่ได้นานไหม ก็ อย่างน้อยก็ สองสาม ปีครับ ถ้าเราไม่จอดตากแดดมากๆนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็อย่าไปใช้ครีม นะครับพอเราทำวิธีนี้แล้วเราก็ไม่ต้องไปใช้ครีมขัดโคมไฟหน้าแล้วนะฮะ อ่าเราแค่เช็ดน้ำเวลาโดนฝุ่นโดนอะไรก็ หมั่นเช็ดมันอะไรเขาหน่อยนะครับ แล้วก็เลือกใช้หลอดไฟที่มีอุณหภูมิความร้อนน้อยนิดนึงนะโอเคครับ ก็ฝากไว้ด้วยครับ เอ็น พี Racing Shop ครับขัดโคมไฟหน้าด้วยสารเคลือบใสนะครับ แลกเกอร์นะครับ โดยใช้กาวความร้อนสวัสดีครับ